ขายแบบไม่มีกำไร คุณอาจจะตายทั้งเป็นได้นะคะ คุณอาจจะตายทั้งเป็นได้เนี่ยในส่วนของเรื่องของภาษีนั่นเองค่ะ เพราะว่านะตอนนี้ริศราเห็นหลายๆคนที่เน้นแต่การขายสินค้าให้มันถูกแบบไม่เอากำไรเลย เพื่อเรียกให้ลูกค้าเข้ามาซื้อคุณเยอะๆนะคะ ความคิดนี้คุณอาจจะทำได้ แต่คุณไม่ควรเน้นทุกๆรายการหรือทุกๆสินค้าในร้านของคุณ เพราะมันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับสรรพากรในส่วนของภาษีย้อนหลังที่มันเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าคุณลืมบวกต้นทุนเรื่องของภาษีเข้าไป ซึ่งวันนี้ค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้นะคะ ว่าคุณจะต้องบวกต้นทุนเรื่องของภาษีเข้าไปอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะแบ่งในส่วนของ แวต ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และภาษีเงินได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ หลายๆคนที่ณตอนนี้ริศราเห็นว่าลดราคากันเก่งมากเลย ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ออกมาเพื่อเตือนแม่ค้าด้วยนะคะว่าคุณอย่าลืมบวกต้นทุนด้วยนะคะ เพราะนะวันนี้สรรพากรอาจจะยังไม่เรียกตรวจคุณ แต่ถ้าเขาเรียกตรวจคุณในอนาคตคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวต้นทุนเรื่องของภาษีที่คุณไม่เคยบวกเข้าไปเลย เพราะสรรพากรไม่ได้สนใจนะคะ ว่าคุณกำไรหรือคุณขาดทุนถึงค่อยเอามาเสียภาษี แต่สรรพากรดูถึงยอดรวมทั้งหมดว่าคุณมีการนำส่งภาษีแล้วหรือยังนั่นเองค่ะ วิสาก็ขอเป็นกำลังใจกับแม่ค้าออนไลน์หลายคนที่ณตอนนี้ทำอยู่ในยุคที่สรรพากรกำลังเพ่งเล็งกลุ่มคุณเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ ให้ภาษีเป็นเรื่องง่ายค่ะ เพราะริศราคือนางฟ้าภาษี วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ